ไปทางพี่ผมไม่ได้
ทราบทราบ
เดี๋ยวจดทะเบียนให้โตโยต้าด้วยนะโตโยต้าด้วยสี่ประตูอ่ะ
ทราบทราบก๊อต ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผ่านพี่ไปแล้ว
ใช่คันที่อยู่หน้า
ได้แล้วถ่ายแล้ว
ขอถุงมือได้ไหมขอถุงมือขอถุงมือหน่อยไหม ถ่ายยัง มีคนถ่ายไหม
ถ่ายอยู่พี่ถ่ายอยู่
ครับ
อ่ะ
ระวัง มันคมมันคมระวังขา ระวังขาระวังขามันคม
ใส่ถุงมือ
พี่เขา
อ่ะแงะเลย
เมาเลย
เอ้ยมีบัตรมีอะไรไหม น้องครับอยู่ในไหนที่บัตร
เออนั่งอยู่ไหนไม่ต้องลุกนั่งนั่งนั่ง
ติดต่อแค่คนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เสียง
นี่
เข้าไปข้างใน
มือ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังถ่ายอยู่
ล้วงอาจจะไปแค่
เนี่ยจะแค่นี้
ใช่ใช่
ไม่น่าจะเปิดหลังคาไม่เพราะว่าตรงนี้มันมีไง